ครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์ ณรงค์เดชนะครับ เป็นCEO บริษัท Raimon Land มหาชนครับ
พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้
ก็สำหรับรางวัลในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางDot Property นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงาน Raimon Land ทุกคนสำหรับที่ทำงานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย รวมถึง partner ของเราสำหรับโปรเจกต์นี้ด้วยก็คือบริษัทโตเกียวทาเตโมโนะครับ
จุดเด่นของรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้อะค่ะจุดเด่นของโปรเจกต์อะ
ครับ ครับ ก็จริงๆ โปรเจกต์นี้ชื่อโปรเจกต์เทสสาทร12 นะครับ อยู่ที่สาทร12 จุดเด่นหลักๆเลยของโครงการนี้น่าจะมีหลายหลายจุดมากนะครับ แต่ว่าถ้าให้กล่าวสั้นๆ ก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องของตัวออกการโครงการออกแบบตัว Architecture ก็คือจะเป็น Iconic Slope นะครับจะเป็นตึกที่ออกแบบได้อย่างสวยงามมากนะครับ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องของ Facility ตึกนี้มี Facility ถึง 6 ชั้น รวมพื้นที่แล้วประมาณ 2,000 ตารางเมตร ก็คือเป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่คนรุ่นใหม่ที่อยู่ในโครงการ Ultra Luxury ที่สาทรจริงๆครับ อันที่ 3 ก็เป็นเรื่องของ location นะครับ อยู่ในสาทร12 สะดวกอยู่ในกรุงCBD ของกรุงเทพ นอกจากนั้นเนี่ยซอยสาทร12 เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นถนนที่กว้างนะครับ ขับรถไปมาสะดวก นอกจากนั้นมีร้านอาหาร มีสาธารณูปโภคต่างๆ มากมายครับ
รางวัลที่ได้รับจะมีผลต่อการทำงานในอนาคตของบริษัทไหมคะ
ก็เป็นเขาเรียกเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคนนะครับ เราก็จะไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาโครงการต่างๆ ให้ออกมาดีที่สุดเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าเราทุกคนครับ
โควิดที่ผ่านมาได้รับผลกระทบและรับมือยังไงบ้าง
จริงๆ ถ้าถามสำหรับบริษัทเราโควิดที่ผ่านมาช่วงแรกกระทบนิดหน่อย แต่ช่วงหลังๆนี่คือ surprisingly คือตอนนี้สต็อกที่เป็นตึกที่เสร็จแล้วเนี่ยเราขายหมดเลยช่วงโควิด ตอนนี้สต็อกเราที่โครงการที่เสร็จแล้วเรามีอยู่แค่ศูนย์เลยครับ คือสามารถเคลียร์ได้หมดช่วงโควิดครับ
แนวโน้มหลังโควิดซาแล้วก็อนาคตแผนปี65เป็นยังไงบ้าง
ในปีหน้าที่ชัวร์ๆเลยนะครับเราจะมีlaunch 2โครงการใหม่นะครับ อันแรกก็จะเป็น branded residence นะครับอยู่สุขุมวิท38กับอีกอันนึงก็จะเป็นวิลล่า luxury villa ทางภาคใต้ครับ และที่เหลือก็จะมีอยู่ใน pipeline แต่ว่าเดี๋ยวขอดูสถานการณ์อีกทีนึงครับ
อืม
มองว่ามาตรการ LTV ที่แบงก์ชาติออกมานี่จะเป็นแรงส่งให้ตลาดอสังหาฟื้นฟูขึ้นไหม
ก็น่าจะเป็นแรงส่งนะเพราะจริงๆ คือถ้า LTV ยิ่งสูงผมว่ามันก็เป็นการกระตุ้น buyer ทำให้อยากซื้อมากขึ้น และปัจจุบันนี้คือในเรื่องของตลาดอสังหาหลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็น over supply นะแต่จริงๆก็คือยังมีอีกหลายส่วนที่ลูกค้ายังมีความต้องการอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไทยเองลูกค้าต่างชาติก็ตามอะไรเงี้ยครับ
ตัวโครงการที่ภาคใต้ค่ะที่เราจะไปเปิดอันนี้ถือเป็นตลาดใหม่ของ Raimon เลยไหมคะ
จริงๆ Raimon Land เคยทำตลาดต่างจังหวัดมานานมาแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เหมือนกับไปรื้อฟื้นฟื้นฟูกลับไปทำใหม่อะไรเงี้ยครับ
เราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะจากการลงพื้นที่ภาคใต้ในครั้งนี้
คาดหวังมากเลยครับเพราะว่าจริงๆคือมันจะเป็นอย่าง2โครงการที่ผมบอกคือสุขุมวิท38กับตัวโครงการที่ภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
เราเพิ่ง rebrand ของตัว Raimon Land ใหม่ไปเมื่อประมาณต้นปีนี้ก็คือ2โครงการนี้จะเป็น2โครงการแรกที่เป็น DNA ของ Raimon Land ใหม่จริงๆก็อยากจะฝากให้ติดตามด้วยว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยครับ
เป็นแนวราบหรือคอนโด
ถ้าที่ภาคใต้เป็นแนวราบครับแต่ถ้าที่สุขุมวิท38เป็นคอนโดครับ
ค่ะ ตัวรายได้ในปี64ปีที่ผ่านมาค่ะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมคะ
ก็ค่อนข้างเป็นไปตามคาดหมายนะครับคืออย่างที่บอกคือไอ้สต็อกของตัวตึกที่เสร็จแล้วเนี่ยก็คือขายหมดนะครับส่วนตัวที่
ค่ะ
ongoing ตอนนี้ก็มี2โปรเจกต์นะครับที่กำลังสร้างอยู่ก็มีตัว
ค่ะ
Taste สาทร12ที่ได้รางวัลในวันนี้ก็ตอนนี้ยอดขายก็ไปกว่า 75% แล้วก็ถือว่าเป็นการตอบสนองที่ดีพอสมควรจากลูกค้าทุกท่านครับ
ค่ะ อยากจะให้ฝากถึงอะไรถึงลูกค้าของ Raimon Land แล้วก็นักลงทุนที่ติดตามหุ้น Raimon Land หน่อย
ครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกคนนะครับรวมถึงนักลงทุนทุกท่านนะครับที่คอย สนับสนุนนะครับแล้วก็เอ็นดูบริษัท Raimon Land นะครับก็ฝากบริษัท Raimon Land ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับก็ปีหน้าอย่างที่เรียนไปเราจะมีโครงการที่น่าสนใจมากมายนะครับก็ฝากติดตามนะครับก็คิดว่าจะเป็นโครงการที่ หลายๆหลายๆโครงการ2โครงการของเราเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในตลาดเมืองไทยก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวลบ ค่ะให้แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวค่ะ
อ๋อผมชื่อกิติพันธ์นะครับเป็นผู้ดูแลโครงการ The Forestier ของบริษัท MQDC ครับ
พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เลย
ก็ต้องบอกว่าเรารู้สึกภูมิใจนะครับที่ความตั้งใจ ของการพัฒนาโครงการของเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากต้องบอกว่าในเชิงของสถาบันต่างๆ ที่เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับแล้วก็ช่วยให้เรามีกำลังใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็น direction ที่ถูกต้องแล้วเราก็จะพยายามที่จะพัฒนาโครงการให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไป
จุดเด่นโครงการที่จุดเด่นของโปรเจกต์ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้มีอะไรบ้าง
โครงการ The Forestier เนี่ยเป็นโครงการที่เน้นให้ผู้อยู่อาศัยนี่มีความสุขและมีสุขภาพที่ดี โดยที่เราเน้นในเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิต เราเน้นในเรื่องของการสร้างพื้นที่สีเขียวให้คนสามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้ เราเชื่อว่าคนที่สามารถที่จะสัมผัสกับธรรมชาติได้เนี่ยเขาจะมีความสุข เมื่อมีความสุขเขาจะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีผลงาน research มากมายที่ตอบว่าการที่มนุษย์ได้อยู่กับธรรมชาติได้สัมผัสธรรมชาติเนี่ยทำให้มนุษย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร นั่นคือจุดประสงค์ของโครงการที่สร้างขึ้นมาครับ
ค่ะรางวัลที่ได้รับมีผลด้านดีในการทำงานของบริษัทอนาคตเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าโครงการเราเนี่ยเป็นโครงการที่เรามีความตั้งใจอย่างมาก เรามีการที่ ได้มีบริษัทที่ปรึกษาต่างๆมาร่วมทำงานเป็นที่ปรึกษาระดับโลกมากมายนะครับซึ่งแต่ว่าเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าเรากำลังทำโครงการที่ดีที่สุดโครงการหนึ่งในโลกอยู่แต่เราเองไม่สามารถที่จะเป็นคนที่พูดเองได้ว่าเราเป็นโครงการที่ดีที่สุดอย่างไรฉะนั้นการที่เรามีสถาบันต่างๆมาช่วย สนับสนุนหรือให้การยอมรับว่าโครงการเราเป็นโครงการที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเราอย่างมากว่าเราก็กำลังพัฒนามันอยู่ในโครงการที่ในทิศทางที่เราเชื่อว่าเป็นทิศทางที่ถูกต้องครับ
จากสถานการณ์โควิดทางบริษัทได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะและรับมืออย่างไร
สถานการณ์โควิดมีผลกระทบค่อนข้างกว้างขวางนะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าเนื่องจากว่า ทิศทางในการพัฒนาโครงการของเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของสุขภาพด้วยเป็นเรื่องหนึ่งฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เราใช้ในการป้องกันวิธีการ New Normal ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยที่จะทำให้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้โครงการเราถือว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีมากๆในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ยังได้รับการมาเยี่ยมชมโครงการเราเป็นจำนวนมากครับถือว่าเราประสบความสำเร็จในช่วงโควิดอย่างสูงครับ
แนวโน้มทางธุรกิจหลังโควิดซาจะมีขยายธุรกิจอย่างไรบ้างคะทางบริษัทมองไว้อย่างไรบ้าง
ก็มีแผนในเรื่องของการขยายอยู่ครับ
ค่ะแล้วแผนปีหน้าปี65อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งออกไปเรื่อยๆครับว่าโครงการมีแผนอะไรแต่ว่ามีโครงการแน่นอนครับ
ทาง
มองแนวโน้มตลาดอสังหาริมทรัพย์หลังจากโควิดหลังจากยุคโควิดนี้จะเป็นยังไงคะ
ผมเชื่อว่าตลาดในแต่ละ sector ต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบว่าตอนนี้ในตลาดที่อยู่ในระดับกลางล่างเนี่ยยังค่อนข้างมีปัญหาอยู่อาจจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งแต่ว่า ปัญหาของโครงการที่อยู่ในระดับกลางถึงสูงเนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาน้อยลงน้อยกว่านะครับแล้วก็น่าจะเป็นตลาดที่ฟื้นตัวก่อน ครับ
ทีนี้เรามองว่ามาตรการ LTV ที่แบงก์ชาติออกมานี่จะส่งแบบเป็นแรงส่งให้ตลาดอสังหาเฟื่องฟูขึ้นได้ยัง
จริงๆมองได้2 มุมนะครับว่าแน่นอนว่ามันเป็นการกระตุ้นให้ภาคอสังหาเนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันสั้นแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดดูในระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องลองดูว่าแบงก์ชาติจะมีมาตรการอะไรออกมาในการช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตฉะนั้นเรามองว่ามันดีแน่นอนในส่วนของ
ค่ะ
medium to short term แต่ว่าในการ long term เนี่ยอาจจะต้องมีมาตรการอื่นมาช่วยสนับสนุนครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้แนะนำตัวเลยค่ะ
อ๋อครับ สวัสดีครับผมอภิภูพรหมโยธีนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทนวรางค์แอสเซทครับ ก็
ครับองคฤตพรหมโยธีนะครับจากน้ำรังเอสเซทเหมือนกันครับ
ให้พูดถึงงานภายในวันนี้เลยให้พูดถึงงานวันนี้ค่ะ
ก็
ความรู้สึก
จริงๆทาง บริษัทเรานะฮะก็ตื่นเต้นกันมากเพราะว่าอันนี้เป็น reward แรกเลยที่ทางบริษัทได้รับนะฮะเราก็เพิ่งก่อตั้งบริษัทมาได้สักประมาณ6ปีการที่ทางคณะกรรมการเห็น เห็นความสำคัญในการพัฒนา Product ของเราทางเราดีใจมากครับ
จุดเด่นของโปรเจกต์อะค่ะที่ทำให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้
ครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเป็นคุณองคริสครับ
ค่ะ
ก็คงเป็นวิธีการคิดนะครับของบริษัทแนวการคิดว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้ว รางวัลที่เราได้เนี่ยคงเป็นเรื่อง ทางพัฒนาความคิดในเรื่องของ loft ที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับฝั่งเจริญนคร ฝั่งธนบุรีนะครับก็ได้เสียงตอบรับที่ดีจากลูกค้านะครับก็ขายได้ ดีเลยนะครับ
รางวัลที่ได้รับจะมีผลต่อการทำงานในอนาคตของบริษัทอย่างไรคะ
อ๋อแน่นอนครับก็เป็นแรงผลักดันให้ทีมงานนะครับก็จะได้พัฒนา Product ใหม่ๆออกมาให้ได้เห็นกัน ครับ
โควิดทางบริษัทได้รับผลกระทบและรับมืออย่างไรบ้าง โควิดที่ผ่านมา
อ๋อก็ต้องปรับตัวตามครับเพราะพฤติกรรมการใช้ชีวิตทุกคนก็เปลี่ยนไป นะครับเราก็ต้องคิดตามคิดแล้วก็คิดล่วงหน้าด้วยว่าเฮ้ยว่าอีกหน่อยจะต้องทำยังไงลูกค้าจะการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับก็ เราได้ปรับหลายๆอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็คิดเผื่อไว้อนาคตเลยว่าถ้าเหตุการณ์อย่างนี้กลับมาอีกลูกค้าจะต้องสามารถใช้ชีวิตในที่อยู่อาศัยได้ครับ
แนวโน้มของธุรกิจหลังโควิดซาจะมีทิศทางอย่างไรและจะมีการขยาย ของบริษัทไว้บ้างไหม
ก็ แผนการลงทุนของเรานะฮะก็ภายในปีหน้าเนี่ยเราก็เตรียมแผนไว้เรียบร้อยก็คงมีการพัฒนาโปรเจกต์เพิ่มเติมนะฮะทั้งแนวสูงและแนวราบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อย่างส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยเราก็อยู่ในแผนงานแล้วก็มีเตรียมพัฒนาแบบอยู่2โปรเจกต์นะครับ แล้วก็ส่วนของแนวราบก็กำลัง คัดสรรดูที่ดินเพื่อทำการลงทุนเพิ่มอยู่ครับ
มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ โอเคค่ะงั้นขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวขอยื่นอินเสิร์ตก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สักครู่ค่ะพร้อมไหมคะ โอเคแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับผมปรีชาคุณไพศาลธรรมนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของกลุ่มบริษัทในเครือเปี่ยมสุขหรือเปี่ยมสุข Property Development ครับ
พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะครับก็ดีใจแล้วก็เป็นความรู้สึกภูมิใจกับทีมงานแล้วเราก็ คิดว่า ก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับยิ่งในช่วงโควิดเนี่ยเราน่าจะผ่านอะไร มาพอสมควรนะครับก็เป็นความดีใจภูมิใจของทีมงานครับ
จุดเด่นในโปรเจกต์นี้ที่ทำให้ทางบริษัทได้รับรางวัลจุดเด่นของโปรเจกต์
ครับจริงๆเดี๋ยวต้องเรียนอธิบายนิดหนึ่งว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลของ Developer เป็น
ค่ะ
corporate brand ของบริษัทแม่เรานะครับพอดีทางทีมก็ไปดูโปรเจกต์ของเราที่ทำอยู่แล้วก็ดูในเรื่องของโปรไฟล์ดูในเรื่องหลายๆโครงการนะฮะแล้ว พอดีสำหรับเปี่ยมสุขเองเนี่ยเราหนึ่งเราเปิด ประกอบการเนี่ยมาค่อนข้างยาวนานประมาณ30กว่าปีแล้วก็ ผมเชื่อว่าที่ได้รางวัลเนี่ยส่วนหนึ่งน่าจะเป็นผลงานที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง มีหลาย Product หลาย Segment ที่เป็นบ้านแนวราบหรือเป็น Housing นะฮะ ส่วนโปรเจกต์ที่เราเข้าไปดูกันเนี่ยมันก็มีจุดเด่นในเรื่องของพื้นที่สีเขียว ในเรื่องของ Facility นะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวบ้าน ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้กับตัวบ้าน ซึ่งเราก็เชื่อว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดี แล้วก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี ก็น่าจะเป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ทีม ของ Dot Property เนี่ยเชื่อว่าเราน่าจะเหมาะสมกับรางวัลนี้ครับ
ค่ะ รางวัลที่จะได้รับเนี่ยมีผลต่อการทำงานในอนาคตของบริษัทอย่างไรคะ
ก็เป็นขวัญกำลังใจที่ดีครับกับทีมงานนะครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมาเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ไปยื่นของรางวัลที่ไหน นะครับเราก็ทำงานน่าจะเป็นค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว นะครับก่อนหน้านี้เคยได้รางวัลของ Think of Living อันนั้นเราก็ไม่ได้มีการ request รางวัลแต่ว่าทาง Think of Living เนี่ยเขาได้มีการทำสัมภาษณ์ผ่านออนไลน์ทำแบบสอบถามผ่านออนไลน์ในเรื่องของโปรเจกต์ แล้วเราก็ จ้างบริษัท Think of ในการรีวิวปีหนึ่งก็มีสัก 200-300 โครงการปรากฏว่าเราได้ที่หนึ่งในเรื่องของคนที่เข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของ Think of แล้วก็ ให้เลือกเราเป็นได้รางวัลมาอันนี้ก็เป็นรางวัลที่2ที่เป็นความภูมิใจของเราที่เรารู้สึกว่า น่าจะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้ทีมงานในการ สร้างผลงานที่ดียิ่งขึ้นไปครับเพราะว่า เราก็พยายามจะทำโครงการให้ดีกว่าที่เคยทำมาแล้วเสมออยู่แล้วขอบคุณครับ
ค่ะโควิดที่ผ่านมาทางบริษัทได้รับผลกระทบและรับมืออย่างไรบ้างคะ
มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากเพราะต้องบอกว่า product เปี่ยมสุขส่วนใหญ่เป็นแนวราบ หรือเป็นบ้านจัดสรรพอเป็นบ้านจัดสรรเนี่ย ช่วงแรกจะกังวลแต่เข้าจริงเนี่ย มันมีผมว่าในเรื่องยอดขายหรือการซื้อเนี่ยไม่ค่อยตก ยังน่าจะคงที่ได้นะครับแล้วก็ ในเรื่องการโอนน่าจะมีปัญหาอยู่บ้างเพราะ reject rate สูงขึ้นนะครับก็ยอดโอนก็จะ drop ลงบ้าง แต่จริงๆเรายังมองว่าเรามีความมั่นใจอยู่ผมว่ายังขยายโครงการในกลุ่ม แนวราบได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ สำหรับโควิดก็ยังโชคดีที่เราทำตรงนี้ส่วนคอนโดมิเนียมที่เรามีอยู่เนี่ย มันมี specific demand พอมี demand เฉพาะเนี่ย การได้รับผลกระทบจากโควิดโดยตรงก็ไม่มากนัก ก็ถือว่า อาจจะเป็นโอกาสของเราด้วยเป็นโชคของเรานิดหนึ่งที่ไม่รับผลกระทบมากนักนะครับเพราะว่าโควิดก็คงไม่มีใครคาดหวังว่าหรือคาดหมายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หรือคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างชัดเจนเท่าไหร่ครับ
นี่เรามองแนวโน้มในอนาคตยังไงคะในตลาดอสังหา
หลังโค
มันจะฟื้นกลับมาแบบมากขึ้นไหมหรือว่าจะยังเท่าเดิม
ถ้ามองแนวโน้มเนี่ยผมว่าผมมองเป็นด้านบวกนะเพราะว่า เวลาเราทำโครงการเนี่ยเราทำงานบนข้อมูล
ค่ะ
ถ้าทำงานบนข้อมูลเนี่ยไม่ว่าการติดตามข้อมูลข่าวสาร อย่างศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ไทย ของที่ทำโดย IEIC เนี่ย ก็มีการส่งสัญญาณในแง่ปัจจัยบวกเข้ามาสำหรับปีหน้านะครับ แล้วไม่มีข้อมูล research ของแบงก์ของธนาคารที่เรา ร่วมงานกันอยู่เนี่ยก็มีปัจจัยบวกส่งสัญญาณมา นั้นผมยังเชื่อว่าปีหน้าน่าจะเป็นโอกาสที่ดี ในการพัฒนาโครงการนะครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เพราะว่า โควิดยังไม่ได้หายไป เราก็ยังทำงานบนพื้นฐานของความ conservative แต่ก็ยังมีการขยายตัวในระบบในระดับที่ยัง conservative อยู่
แล้วงี้ไอ้ตัวมาตรการที่ว่าแบงก์ชาติผ่อน LTV อันนี้มันจะมีผลมากขึ้นไหมคะ กับลูกค้าของเรา
จริงๆต้องบอกว่าเป็นผลปัจจัยบวกที่ดีมาก จริงๆในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เราอ่ะ ถ้าก่อนหน้านี้สักปี2ปีเราจะบ่นในเรื่องของ LTV กันเยอะมาก
อืม
แล้วมีผลต่อการ develop มากการกู้การโอนของลูกค้ามากการ ปลดล็อกตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าช่วยได้เยอะ แต่ตอนนี้ในระยะสั้นมันยังเห็นภาพไม่ชัดเนื่องจากว่า reject rate ยังสูงอยู่เพราะเครดิตลูกค้ายังมีปัญหาจากภาพรวมเศรษฐกิจของโควิดที่ได้รับผลกระทบมา
ค่ะ
แล้วไอ้ผลกระทบของลูกค้าเนี่ยณวันที่เกิดโควิดคุณอาจจะเห็นได้ระดับหนึ่งแต่หลังจากโควิดยังมีผลกระทบต่อเนื่องอยู่เพราะในบางอาชีพไม่ได้เกิดผลกระทบณวันนั้นนั้นอย่างเดียว มันทำให้รายได้เขาเนี่ยระยะยาวลดลง นะครับดังนั้น ผมเชื่อว่า LTV น่าจะมีผลเป็นปัจจัยบวกและเห็นได้ชัดในปีหน้าสำหรับปีนี้ผมว่ายังไม่ชัดเจนเพราะว่า ยังมีปัจจัยลบในเรื่องของการ reject rate ของสถาบันการเงินอยู่ ครับฉะนั้นถ้าเราต้องมาติดตามแหละครับว่าเปิดประเทศแล้วเป็นยังไง เศรษฐกิจภาพรวมเป็นยังไงถ้าดีขึ้นเนี่ยผมว่า reject rate จะต่ำลง LTV ช่วยส่งเสริมอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอยืด insert ก่อนนะคะยืด insert